เฮ้ยไอ้หนุ่มเองนั่นแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่ไม่กดติดตาม วันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะ คนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ ไทย Robux บริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มเริ่มตั้งแต่ rate 6แถมยังสามารถเติมที่ขั้นต่ำ1บาทได้ด้วยนะครับ สามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิป มีแม้แต่ระบบ ID Pass ระบบแบบกรุ๊ปสามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ TNT Shop ร้านรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shinobi Life 2 Blox Fruits Logun Mad City อย่าลืมไปใช้บริการนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่อีกครั้งนะครับ มินาโตะอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรานะครับจะมานะครับ spoil เจ้าอัปเดตเนี่ยที่กำลังมาในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับ ใช่แล้วนะครับ เอาไว้นะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่ต้องการไปนั่งอ่านเองนะครับ พี่กูขี้เกียจอ่านนะครับได้เลยวันนี้เราจะมาสรุปกันนะครับ แบบเป็นคลิปกันเลยนะครับ คุณผู้ชมน่าจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับสำหรับเกมนี้ในสัปดาห์ต่างๆนะครับอย่าลืมที่จะกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ กดเลยกิ๊งๆเอาละครับเดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ไปเฮียเอาละครับสำหรับการอัปเดตแรกนะครับก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันคือการอัปเดตนะเกี่ยวกับเรื่องของตระกูลเจ้าคีบะนั่นเองนะครับคีบะคือตระกูลหมานะครับนี่เลยฟึบนี่ขึ้นมาให้ดูนะครับเป็นประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตระกูลหมานะครับหน้าตามันเนาะ ส่วนมีการ spoil มาแล้วใช่ไหมพี่ใช่ครับ นี่จะเป็นการอัญเชิญหมานะครับแล้วก็จะมีเจ้าในส่วนของ skill ด้วยนะครับนี่เลยเห็นไหมเท่ไหมมี skill ด้วยนะครับแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามันน่าจะสามารถที่จะไปผสมผสานกันนะครับสำหรับมนุษย์เรานะครับกับหมาได้เว้ยคือผสมพันธุ์ไม่ใช่ คือเป็นประมาณว่ามันสามารถที่จะรวมร่างกับหมาได้นั่นเองนะครับอันนี้พี่เป็นการคิดส่วนตัวนะเพราะว่าในการ์ตูนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะสามารถรวมร่างกันได้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าผู้ใช้หมานะครับแล้วก็หมาเว้ยประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเอานะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะรวมร่างกับหมาได้บอกเอานะครับต่อมาจะเป็นเจ้าอัปเดตนะครับเนตรใหม่นะครับก็คือเนตรวงแหวนอีกแล้วนะครับซึ่งเนตรคราวนี้นะครับจะเป็นของเจ้าโอบิโตะนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเจ้าโอบิโตะนะครับก็จะมีเนตรวงแหวนนะที่จะสามารถใช้นะครับ skill พิเศษที่ชื่อว่าคามุยเดี๋ยวจะสามารถทำนะครับให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่อีกมิติหนึ่งได้นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะโกงเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเข้ามาในเกมนี้ก็น่าจะเป็นเนตรนะครับที่น่าจะโกงอันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์นี้เลยก็ว่าได้นะครับใช่เลยเอาละครับส่วนพี่ไม่มี spoil เหรอครับสำหรับเจ้าเนตรนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นอัปเดตลับนะครับใช่เว้ยก็คือไปรอเซอร์ไพรส์กันเอาเองนะครับ <laughs> แม่งแอดมินแม่งมีเล่นรอเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับคุณผู้ชม เอาละครับในเมื่อเนี่ยมันไม่มีเจ้าหลักฐานนะครับหรือว่าการ spoil สำหรับเจ้าเนตรคามุยนะครับเดี๋ยวเราจะไปให้ดูนะครับว่ามันมีลักษณะยังไงนะครับในตัวเกมของ map Shinobi Life 2 เก่านะครับก็คือ Shinobi Origin นั่นเองนะครับก่อนจะมาพัฒนาเป็นเกมนี้นั่นเองเอาละครับตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับนี่เลยครับเจ้าตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ เป็นภาคนะครับที่เอามาพัฒนาเป็น Shinobi Life 2 ด้วยนะครับมันเป็นหนึ่งในเกมพัฒนาเจ้าเกม Shinobi Life 2 ด้วยนะครับนี่เลยนะครับเกมนี้นะครับซึ่งมันจะมี skill นะครับที่เป็นคามุยนั่นเองนะครับนี่นะครับนี่เลยจะเป็นเจ้าคามุยนะครับ เท่ๆอยู่นะครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าเกมนี้นะครับนี่เลยเราสามารถที่จะวิ่งไปตรงจุดไหนก็ได้นะครับแล้วกดคามุยอีกรอบหนึ่งมันก็จะ warp ให้นะครับแล้วก็จะไม่มีใครเห็นเราด้วยนะครับเมื่อเราอยู่ในมิตินี้นะครับนี่เลยฟึบอันนี้จะเป็นคามุยของภาคนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเท่นะครับนี่เลยฟึบเอาละครับแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นเจ้าอัปเดตนะครับที่เป็นอัปเดตลับนะครับสำหรับในหัวข้อคลิปนี้ด้วยนะครับก็คืออัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของเจ้ามีดนะครับในตำนานนั่นเองนะครับคุณผู้ชมกด M ขึ้นมาครับฟึบแล้วกดไปที่ Ninja True แล้วก็ข้างล่างนี้นะครับจะมีเจ้ามีดของมินาโตะอันใหม่นะซึ่งโอกาส drop คือ1/100,000ไอชิบหาย 1/100,000นะครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วมันไม่ได้โอกาสมันจะแย่อะไรขนาดนี้นะครับก็คือน่าจะยัง bug อยู่นะครับเขาก็เลยเอาเข้ามาก่อนนะแต่ว่ามันน่าจะยัง bug อยู่นะครับก็เลยตั้งโอกาสไว้ซัก1/100,000นะครับหรือเปล่าวะเนี่ยถ้ามึงตั้งจริงนี่กูงอนนะจริงๆเจ้ามีดนี้นะครับ1/100,000เนี่ยแอดมินคงจะบอกว่าเอ้ยไม่มีใครเก็บได้หรอกนะครับแล้วก็มีคนไทยเก็บได้แล้วด้วยครับสำหรับมีดนี้ คือมีคนไทยเก็บได้แล้วนะครับใช่เว้ยแต่ว่าเขาบอกว่ามันใช้ไม่ได้นะมันต้องเลเวล 2,000 ก่อนถึงจะใช้เจ้ามีดนี้ได้ด้วยนะครับใช่เลยเนาะคือต้องเวล 2,000 ก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เกมคือเลเวลมันตันอยู่ที่ 1,000 นะครับนั่นแหละมันยังไม่เลเวล 2,000 ไงมันก็ใช้ไม่ได้นะครับถึงเอามาแล้วเอาละครับส่วนความสามารถเนี่ยของเจ้ามีดนี้นะครับเมื่อเราปาออกไปนะครับไม่ว่าศัตรูนะครับจะอยู่ที่ไหนนะครับทั้งหมดเลยรอบๆตัวเรานะครับมันจะโดนปักมีดนี้เข้าไปนะครับแล้วเราจะวับไปโจมตีทั้ง6ตัวนั้นเลยครับเข้าใจไหมมันเท่มากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีการเนี่ยที่แอดมินเนี่ยเขา test เจ้ามีดนี้นะครับแล้วก็นามิคาเซอันใหม่ด้วยนามิคาเซคืออะไรครับนามิคาเซคือเจ้ามินาโตะอันนี้นะครับนี่เลยแต่จะเป็นแบบใหม่นะครับก็คือเป็นนามิคาเซโหมดใหม่นั่นแหละนะครับคือ skill มันจะแตกต่างจากอันนี้นะครับใช่เลยไม่นับท่าเดินนะอันนี้ bug เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่านามิคาเซแบบใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะครับไปนี่นะครับนี่จะเป็นเจ้าช่องของแอดมินนะครับริวเกมนะครับใช่กูอ่านถูกปะวะแม่งไปนะครับคุณผู้ชมแม่เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ามันมี skill อะไรกันบ้างนะครับนี่เลยจะเห็นว่าจะมีมีดนะครับของเจ้ามินาโตะอันใหม่นะครับอันนี้เลยครับเห็นไหมนี่คือมีดใหม่นะครับแล้วก็มี skill นามิคาเซรุ่นใหม่นะครับนี่เลยนะครับรุ่นใหม่นะดูดิเป็นไงว้ารุ่นใหม่นะครับดูมีความเท่มากขึ้นแต่นี่คือบอกก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้วางแผนว่าจะเอาเข้ามาในอัปเดตนี้นะครับมันเป็นของแอดมินเว้ยคือเหมือนเขาเสกขึ้นมาแค่นั้นอะเข้าใจไหมสำหรับตระกูลใหม่นี้นะครับใช่เว้ยคือเขาเสกมาเล่นนะครับเขาไม่ได้บอกนะว่าจะเอาตระกูลผู้นี้เข้านะครับตระกูลนามิคาเซรุ่นใหม่นะครับเห็นไหมจะเป็นประกายแสงสีทองแบบนี้เลยนะครับโคตรเท่กูบอกเลยว่าเท่มากไปนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามี skill อะไรกันบ้างนะครับไปรับชมกันเลยครับอันดับแรกนะครับจะเป็นเจ้า skill มีดนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับใช่เลยเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันมีความสามารถยังไงนะครับไปสังเกตให้ดีๆนะครับ โอเคครับแอดมินจะปาแล้วนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นการ warp ไปโจมตีศัตรูนะครับแบบฟู่นะครับมันจะมีเสียงเหมือนหยุดเวลาด้วยนะครับแล้วก็ warp ไปเลยนะแต่ว่านี้คือมัน warp ไปแค่คนเดียวนะครับเพราะว่าไม่มีศัตรูอยู่รอบข้างนะครับเขาสู้กันในแบบ arena นะครับมันไม่ warp ไปโจมตีแบบผู้ที่อยู่ข้างบนนู้นเห็นไหมนะครับมันก็อยู่ warp โจมตีแค่ข้างล่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ warp แบบเมื่อกี้นะครับแต่ว่าถ้ามีใครอยู่ข้างล่างหลายคนเนี่ยมันก็จะ warp ไปโจมตีทั้งหมดเลยนะครับง่ายๆเลยเนาะแล้วนี่คือ skill นามิคาเซอันใหม่นะครับมันจะสามารถหยุดเวลาได้เลยนะครับเหมือนจะเป็นการ slow เวลาด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับต้องรอดูอีกทีนึง โอ้โหกูดูโจโจอยู่เหรอวะเนี่ย แม่งเหมือนนึกว่าดูโจโจอยู่นะครับคุณผู้ชมแม่งเสียงแบบโจโจแท้เลยนะครับอ่ะน่าจะเป็นการ slow เวลาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่รวมๆแล้วก็มี skill คล้ายๆกับนามิคาเซอันเก่านะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ อาจจะมีเอฟเฟกต์ที่เหมือนโจโจมากขึ้นนะครับก็น่าจะใช่เพราะว่าแอดมินเขาชอบโจโจด้วยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับ bye